นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลา และน้าๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะฮะ และตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บ่อปลากระพงนะครับผม นี่จะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมจะมาตกปลากระพงนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าจะหมานหรือเปล่านะวันนี้เราก็ใส่เสื้อหมานกันมาเลยนะ มา เดี๋ยวขอเวลาเตรียมอุปกรณ์กันสักครู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูการตกปลากระพงครั้งแรกของผมนะฮะว่าจะ เป็นไงบ้างนะฮะ มาฮะรอติดตามกันนะฮะ ตกปลากระพงวันนี้จะรวยหรือเปล่านะ เป็นยังไง สำหรับ บ่อนี้ก็ เป็น บ่อตกปลากระพงบุฟเฟ่นะฮะมีหลากหลายรูปแบบนะ มีทั้งแบบโปรตกปล่อยนะฮะ การลงทะเบียน ตกปลาเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ ของผมเป็นตกปล่อยนะฮะ ก็ตกเล่นได้ทั้งวันนะ มีเวลาถึง5 ทุ่มนะฮะ เราก็จะลองตกกันไปยาวๆเลยผมคิดว่า ช่วงเย็นน่าจะกัดดีกว่านะ ผมถือมา2 คันนะแต่ลงทะเบียนไว้คันเดียวก็จะออกมาใช้แค่คันเดียวนะ เป็นเซตนี้มานะฮะคันคุณหยินนะฮะ เวทจำเวทไม่ได้แล้ว เวท54นะฮะ คันแบบพลิ้วๆนะฮะ จับคู่เข้ากับ ชิมาโน่นะอเดบารันนะ รอกเบาในตำนานของผมนะ มา เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลย นี่เราอยู่ใกล้กังหันนี่เสียงดังมากเลยไม่รู้จะ กล้องจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ นี่ก็เมื่อเช้าก็ไปหาซื้อมานะสำหรับ จิกกับปลายางนะสำหรับงานกระพงนะ เพราะไม่แน่ใจว่าที่บ่อนี้จะมีขายหรือเปล่า ก็มาถึงก็สรุปว่ามีนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองมาลุยกันเลยดีกว่า ว่า ชุดนี้จะ มันหรือเปล่านะสำหรับงานกระพง โอเคมาลุยกันเลยดีกว่าครับ Let's go โหเหยื่อนี้น้ำหนักเบามาก งั้นเราก็จะปรับหน่วงไว้เรื่อยๆนะฮะ โอ้ น่าสนุกมาก เอาละตอนนี้เราเจอปัญหานะฮะ จากแรกนะฮะ100 สายฮะ ไม่เข้าลูกเกียร์สายนะฮะโอ้ยกำ กรรมของชีวิต แม่ไม่น่ารีบเลยนะ ดีนะวันนี้เราผูกกิฟมาแบบปลดไวนะฮะสามารถ ปลดกิฟออกจากสายได้อย่างนี้เลย เราสามารถปลดกิฟออกจากสายได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขอคาบเหยื่อไว้ก่อน รีบไปนะฮะ ไม่ได้ดู มา คราวนี้ไม่น่าพลาด โอเค เบรกหวานๆนะฮะเน้นเบรกหวานไว้ก่อน เหยื่อส่วนใหญ่เขาใช้กันกี่กรัมก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ผมก็ จัดหัวจิก5 กรัมลงไปนะฮะ น้ำก็ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองลากหน้าดินมา บ่อนี้ไม่น่าจะลึกมากนะ ตอนนี้เรามีเหยื่อที่น่าสนใจก็คืออ้าว หายไปไหน ปลักจิ๋วนะ ปลักบีแบทฮะ3 กรัม
พี่สั่งข้าวเราได้เลยนะ
ยังครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็น2 คนนี่มีโต๊ะมีอะไรให้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นแบบ ถ้าสามคนก็ประมาณ
อ๋อ
ปกติถ้าสองคนสามคนก็จะประมาณนี้
อ๋อ แล้วนั่งอยู่นู้นแล้วย้ายมานี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกตรงนี้มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรร้อนหน่อยนิดนึง
อ๋อก็คิดว่าย้ายไปย้ายมามันจะอันนี้นะ ก็ไม่ค่อยอยากอันนี้เท่าไหร่ ขอบคุณมากครับ มามันยากเย็นซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวลองเลาะริมดู นะ ตอนนี้ก็ยากลำบากเหลือเกินนะฮะ
เขาโพสต์อะไรเขาโพสต์อะไร
เอา มันหยุดเนาะ
คนแรกเลย
ดูดแล้วก็ชักหลอดขึ้นแล้วก็ลง เออวันนี้จะแห้วหรือไงวะเนี่ย วางเลย โดนแล้วกระพงตัวแรก โทษนะครับ
ปลดล็อกแล้วครับ
โอ้โหตัวแรก กว่าจะได้ มาตั้งแต่เช้าเลย
อย่าหลุดนะครับ ถ้าหลุดนี่เสีย
โอ้โหหลุดนี้เสียฟอร์มเลยนอน ไม่หลับแน่นอนคืนนี้
นะต้องไปส่งบุฟเฟ่ต์นะครับตัวแรกที่เสียหัวจบแล้ว
ตายเลย
ไล่ได้แต่นาที
โอ้โห
ใช่เสียความมั่นใจเลยอ่ะ
โอเค แหมพอปิดกังหันนี่ เริ่มเดือดเลยเนาะ
ต้องศึกษาว่า เละ
แจ๋ว ตัวแรก อ๋อไซส์ดีเลย โอ้โหจะแรงจะแรง ว้า เข้าเต็มคำ กระพงไซส์งามเลย ปลากระพง มาค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อยได้ปลาละ ปลดล็อกปลากระพงตัวแรกนะฮะ มาลุยกันต่อกลางคืน จะกินหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหโอ้โทษนะครับ โอ้โห ดื้อดื้อ ดื้อจัดเลย ไซส์สวยเลย ไม้เดียวเลย โอ้โห แรงยังดีอยู่ จังหวะลากขึ้นแบบ โอ้ไม่ยอมขึ้น แม่ ตัวที่สองของวันนี้นะฮะ ปลดล็อกได้อย่างสวยงาม โอ้โหตัวนี้โลแน่นอน มาตัวสุดท้ายละวันนี้ ผมต้องยอมแพ้ ปลามันกินดีตอนกลางคืนซะงั้น โอ้โห กัดแบบไม่ต้องส่งเลยเข้าปากไปเลย ไซส์โลตัวนี้โลแน่นอน อย่างจ้าบ มาแค่นี้ก็พอแล้ววันนี้ ต้องครีมละรุ่นนี้กินลึกเกิน ขอครีมหน่อยครับ สวยงามมาก ตัวสุดท้ายของวันนี้นะ วันนี้คงต้องขอพอแค่นี้ก่อน เย้ เอาละครับวันนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:15 น.นะฮะ ก็ปลดล็อกไปด้วยปลากระพง2ตัวนะฮะ ก็เกือบจะไม่รอดแล้วทีเดียว ยากมากนะการตกปลาชะโดครั้งไอปลากระพงครั้งแรกของผมนะ เราไม่รู้อะไรเลยนะเพราะเหยื่อเราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เหยื่อแบบไหน นี่ก็ทุรนทุรายนะฮะโมดิฟายเหยื่อกันใหญ่เลย ก็ปลดล็อกได้นะ2แต้ม ก็ถือว่าคุ้มค่าคันละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไม่สิ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเราก็จะมา แก้มือกันใหม่นะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมาตกแบบโปรดูนะฮะ วันนี้ก็ได้ผลงานแค่2ตัวก็ พอละก็ถือว่าพอใจแล้วปลดล็อกได้แล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ